สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะ ก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอครับแคป QR Code สแกนหาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็มีสมเด็จนะครับเนาะอันนี้เรายังอยู่กับชุดบ้านลุงนะพี่นะ แต่คนละเนื้อกันแล้วนะพี่นะอันนี้คนละโซนเนาะ อันนี้ครับจะเป็นเขาจะเรียกว่า วันณะขาวนะพี่นะเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังที่มีวันณะเนื้อขาวนะครับเนาะ ก็จะอธิบายให้ฟังนะครับเนาะเกิดจากนะครับนะปูนเปลือกหอยที่ใช้เป็นส่วนผสมหลักของเนื้อพระเนาะ ซึ่งคุณสมบัติเฉพาะตัวของพระสมเด็จวัดระฆังแท้นะครับและ มักพบร่วมกับคราบแป้งโรยพิมพ์สีขาวที่เกาะติดอยู่บนผิวพระเนาะ นอกจากนี้ปูนเปลือก นอกจากนี้ปูนขาวที่ใช้สร้างพระเนาะอาจยังมีสีขาวเนาะเนื่องจากเป็นการเผาเปลือกหอยเพื่อให้เกิด เป็นปูนขาวบริสุทธิ์นะครับพี่ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะการใช้ปูนขาวจากเปลือกหอยเป็นพระเนื้อหลักนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนาะได้เลือกใช้ปูนขาวที่ทำจากเปลือกหอย เป็นส่วนประกอบหลักนะครับเพื่อให้เนื้อพระมีความแกร่งเนาะ ทนทานและนุ่มนวลนะครับ เดี๋ยวก็ ฟังเขาเรียกว่าเนื้อหาคร่าวๆเนาะสาระนิดนึงนะพี่นะก็คือจะบอกว่าพระวันนี้เนาะเป็นโซนพระเนื้อขาวนะครับพี่ๆนี่ครับ ออกขาวนวลๆเนาะอมตังอิ้วนะครับไม่เสียเวลาขออนุญาต ลงกล้องเลยเนาะแล้วก็ องค์ละวันนี้นะครับองค์ละ400 บาทนะครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับเน้นย้ำเนาะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันด้วยนะครับ องค์นี้รายการที่1นะครับพี่ๆรายการที่1นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เจดีนะครับเนาะเป็นพิมพ์เจดีวัดระฆังนะครับพี่ๆ ส่วนผสมหลักจะเป็นปูนเปลือกหอยนะครับเนาะ นะครับที่ทำให้ออกมาสีขาวนวลเนาะแล้วบางทีนะครับปูนเปลือกหอยนะครับก็เกิดจากการเผาด้วยเนาะเพื่อให้ได้ขาวบริสุทธิ์นะครับพี่ๆนี่ครับเป็นอีกหนึ่งโซนอีกแล้วเนาะน่าเก็บมากๆเลยนะครับ องค์นี้น่าเก็บมากๆเลยนะครับพี่ๆชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับองค์นี้นะครับรายการที่1ครับพิมพ์เจดีครับ ต่อไปครับรายการที่2ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ กายภาพเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยหลังเป็นหลังกาบหมากด้วยนะครับเนาะหลังเป็นหลังกาบหมากด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่รอยยุบรอยย่นนะครับยังดูแบบมีคราบน้ำมันตังอิ้วอยู่เลยเนาะ ยังดูเนี่ยครับซุ้มมีการหดยุบเลยนะพี่นะซุ้มมีการหดยุบเลย นี่ครับโอ้โห เขาเรียกว่าเนื้อปูนเปลือกหอยเนาะจะมีส่วนผสมของปูนเปลือกหอยเยอะนะพี่นะ เลยทำให้เกิดเป็นสีเนี่ยเนาะสีขาวนะครับพี่ๆออกขาวนวลๆนะครับนะออกขาวนวลๆเนาะ นี่ครับโอ้โห หลังเป็นหลังกาบหมากนะครับรายการที่2ครับ ต่อไปครับรายการที่3ครับ นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับมีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับเนาะ มีเส้นใต้ฐานนะครับ นี่ครับมีผงวิเศษ มวลสารผ้าซุ้มกอเนาะแล้วก็ผงขี้เถ้าไฟลานนะครับ นี่ครับมีเส้นใต้ฐานแบบนี้ด้วยนะครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับพี่ๆชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับเศษธูปเอ่ยเนาะโอ้โหเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้ครับรายการที่3ครับ ต่อไปครับรายการที่4ครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานอกวีเนาะมีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับขอบตัดครูดนะครับหลัง กาบหมากนะครับหลังกาบหมากขอบตัดครูดเนาะ นี่ครับโอ้โหซุ้มนี่มีการหดยุบเลยนะครับเนาะซุ้มนี่มีการหดยุบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่ครับโอ้โห มีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับมีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับ ขอบตัดมีรอยคูดแบบนี้เลยนะครับขอบตัดมีรอยคูดแบบนี้เลย นี่หลังนะครับมีรอย กาบหมากเนาะนี่ แล้วก็รอยกดแม่พิมพ์ด้วยนะครับ ตรงนี้รายการที่4นะครับนะรายการที่4ครับ ต่อไปครับรายการที่5ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์เจดีเนาะพิมพ์เจดีเนื้อหาวัดระฆังเลยนะครับ โอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะครับมวลสารเต็มเลยเนาะ นี่ครับ มีเม็ดกรวดเทาเม็ดดำเม็ดแดงเนาะ โซนนี้ก็แนะนำเลยนะพี่น้องเป็นอีกหนึ่งโซนนะครับพี่เพราะว่าพระบ้านนี้นะครับดีมากเลยเนาะ ดีตั้งแต่ชุด คาบกุผลึกลุงแล้วเนาะพี่เนาะเนี่ย นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับน่าเก็บนะครับเป็นแบบเขาเรียกว่าโซนแก่ปูนเปลือกหอยนะครับมีส่วนผสมของ ปูนขาวเปลือกหอยเนาะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ องค์นี้ครับรายการที่5ครับพิมพ์ JD ต่อไปครับรายการที่6ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับตรงนี้ครับมีหลังเป็นหลังกาบหมากด้วยนะครับ นี่ครับมวลสารค่อนข้างละเอียดเลยเนาะ มวลสารค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ สันแข้งคมดีเนาะองค์นี้สันแข้งค่อนข้างคมเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหลังกาบ หมากแบบนี้เลยนะครับมา ลิ้นพันกันอีกแล้วนะครับ นี่มีร่องลึกบ้างตื้นบ้างเนาะ ตรงนี้รายการที่6ครับ ต่อไปครับรายการที่7ครับ นี้พิมพ์ใหญ่อกกระบอกตรงเนาะ หลังกาบหมากนะครับ วันนี้มีมา15องค์นะพี่นะมีมา15องค์เนาะ นี่ครับโอ้โหของดีมักจะมีมาน้อยเนาะพี่เนาะแล้วก็มีไม่พอต่อความต้องการของพวกพี่ๆเลยนะครับ อย่างคาบผลึกลุงก็ยังมีพี่ๆ FC ทักเข้ามาถามอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ปิดหมดแล้วนะพี่นะปิดหมดแล้ว นะครับมาบอกไว้ก่อนเนาะ วันนี้เป็นชุดใหม่นะครับพี่ๆเป็นชุดเนี่ยครับเป็นชุดเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ จะมีลักษณะขาวเนาะออกขาวนะครับพี่ๆนี่ครับโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับหลังเป็นหลังกาบหมากเนาะ ตรงนี้รายการที่7ครับโอ้โหไม่ธรรมดาเลย ต่อไปครับรายการที่8ครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเนาะพิมพ์สวยๆเนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่ครับกายภาพยุบย่นเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยนะครับเนาะกายภาพ ยุบย่นเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับว่ามีเม็ดข้าวสุกด้วยนะครับ มีเส้นใต้ฐานด้วยเนาะองค์นี้มีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับ นี่ครับมีรอยยุบรอยย่นตามขอบก็มีเนาะ หลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะ เม็ดกรวดมวลสารค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้รายการที่8นะครับนะรายการที่8ครับจำหมายเลขให้ดีเนาะพี่เนาะ ต่อไปครับรายการที่9ครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เจดีนะครับพิมพ์เจดีนะครับ นี่ครับโอ้โหมวลสารวัดระฆังทั้งนั้นเลยเนาะ นี่ครับผงวิเศษนะครับเศษแท่งธูปเนาะผงขี้เถ้าใบลานเอ่ยนะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์เจดีเนาะเนื้อหาหนึกนุ่มดีนะพี่นะองค์นี้ครับ เนื้อหาหนึกนุ่มดีเนาะ นี่ครับขอบตัดรอยคูดด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหหลังน่าจะเป็นหลังกระดานนะครับองค์นี้ครับ เนื้อหาหนึกนุ่มเลยนี่เศษแท่งธูปแท่งดำๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เจดีรายการที่9ครับ ต่อไปครับรายการที่10ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับอกกระบอกเนาะ แตกลายงานะครับหลังกาบหมากเนาะนี่ขอบตัดครูดแบบนี้เลย นี่ครับโอ้โห เนื้อจะดูมีความแกร่งดีเนาะพี่น้ององค์นี้นะ กายภาพค่อนข้างชัดเจนเนาะเปลี่ยนแปลงนะครับมีรอยยุบรอยย่นเนาะ นี่ครับโอ้โหพระสวยราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆชอบถูกใจพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบปีแบบนี้ด้วยนะครับขอบปีแบบนี้ด้วยเลย นี่ครับด้านหลังครับเป็นหลังกาบหมากเนาะเป็นหลังกาบหมากนะครับ รายการที่10ครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อนุ่มๆเลยเนาะหลัง น่าจะเป็น หลังเรียบนะครับเนี่ย ขอบปินะครับ เนื้อหาหนึกนุ่มเลยนะครับนี่ครับโอ้โหดูครับขาวนุ่มๆเลยนะพี่น้องขาวนุ่มๆเลยนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับโอ้โหมวลสาร ชอบถูกใจพี่กันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบมีรอยปีแบบนี้ด้วยนะครับพี่ๆขอบมีรอยปีแบบนี้ด้วยนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบเนาะ นี่ครับหลังจะเป็นหลังเรียบแต่ขออนุญาตขยับไฟแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ครับโอ้โหดูเนื้อนุ่มๆเลยนะพี่น้องนี่เม็ดข้าวสุกนะครับ เป็น ที่สมเด็จโตฉันไม่หมดเนาะแล้วก็นำไปตากแห้งนะครับแล้วก็มาบด มวลสารเข้าด้วยกันนะครับ รายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่ครับ หลังคาบหมากเนาะ นี่ครับซุ้มมีการหดยุบนะครับกายภาพก็ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ <coughs> อันนี้ครับมีคราบน้ำมันตังอิ้วด้วยนะพี่เนาะมีคราบน้ำมันตังอิ้วด้วยนะครับ นี่ครับขอบรอยปีแบบนี้เลยนะครับขอบปีแบบนี้เลย มาดูหลังกาบหมากนะครับ ตรงนี้ครับรายการที่12นะครับรายการที่12ครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับ นี่ครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เจดีเนาะพิมพ์เจดีวัดระฆังนะครับหลังกาบหมากนะครับองค์นี้ครับ นี่ครับโอ้มวลสารค่อนข้างละเอียดเลยนะครับองค์นี้มวลสารค่อนข้างละเอียดเลยเนาะดูเป็นผงดำๆนะครับพี่ ก็เป็นการเผาจากผงใบลานเนาะใบลานเผานะครับพี่ๆเนี่ยครับ สังคติคมๆนะครับพี่ๆ <coughs> องค์นี้สังคติคมๆเลยนะครับ หากดูไม่ทันยังไงนะครับทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยเนาะ ทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ นี้รายการที่13ครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับใกล้จะองค์สุดท้ายแล้วเนาะ นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อขาวแกลงแบบนี้เลยนะครับหลังกาบหมากด้วยนะครับพี่ๆขอบครูดแบบนี้เลยนะครับ แนะนำเลยนะครับพี่อันนี้เขาจะเรียกว่าโซนแก่ ปูนเปลือกหอยนะครับพี่ เป็นแบบ ปูนเปลือกหอยที่เผาจนบริสุทธิ์เลยนะพี่นะขาวจนบริสุทธิ์เนาะ เนี่ยครับจะทำให้เกิดเนี่ยครับเนื้อขาวนวลแบบนี้นะครับ นี้ก็ ต้องขอบคุณเนาะบ้านลุงนะครับที่อยู่พิจิตรเนาะ นี่ครับที่เมตตาแบ่งมานะครับพี่ๆ คือบอกไว้ก่อนเลยเนาะว่าชุดพระบ้านแกนี่ดีจริงๆนะครับจนผมต้องกลับไปเอา2รอบเนาะพระอะไรนะที่ว่าเป็นคาบกุผลึกลุงเนาะวันนั้นเอามาไม่พอจริงๆนะครับ ก็มีพี่ๆ FC มาปิดไปแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีพี่ๆ FC ที่ยังไม่ได้ด้วยนะครับเนาะ นะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวของดีของสวยๆนะครับก็มีมาเรื่อยๆเนาะแนะนำกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะพี่นะ แนะนำกดติดตามไว้ได้เลยเนาะจะได้ไม่พลาดกันนะครับรายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการสุดท้ายครับรายการที่15ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหพิมพ์สวยมากๆเลยเนาะ นี่ครับรอยยุบรอยย่นมีให้เห็นนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ มวลสารค่อนข้างละเอียดเลยเนาะองค์นี้เกรดจดซุ้มนะครับเกรดจดซุ้มนะครับ นี่ครับโอ้โห มีเส้นชายจีวรด้วยเนาะ มีเส้นชายจีวรนะครับ ด้านหลังครับ องค์นี้รายการที่15ครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันครับ 0805122332 ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ